วันนี้นะคะจะพามาดูบรรยากาศซงโดค่ะ อินชอน นี่บรรยากาศดีมากเลย วันนี้วันเสาร์คนมาเดินเล่นเยอะมากเลยนะคะ เป็นสะพาน วิวสวยมาก พระอาทิตย์ตกดินกำลังแบบสวยมากเลยนะคะ นี่เดินเล่นนะคะ เป็นสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านค่ะ แบบใหญ่มาก เดินเล่นได้แบบไม่เบื่อค่ะ เดินไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะค่ะ ดูดิ แล้วก็มีเรือ มีกาแฟ มีแบบบางวันมีกิจกรรมแบบดนตรีอะไรอย่างงี้ด้วย นี่ตรงนี้นะคะเป็นแคมปิ้งค่ะ คนเขาชอบมานั่งแคมปิ้ง อันนี้ก็พักเหนื่อยนะคะ เดินเล่นจนเหนื่อยก็กินขนมแล้วก็เตรียมจะกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย